คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะยังพอจำคดีเกี่ยวกับผอ.อ้อย หรือว่าผู้อำนวยการกองการศึกษาอบต.ชำอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่ถูกทหารยศร้อยเอกฆาตกรรมเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะคะ และนำศพไปทิ้งไว้ที่ป่าชายแดนไทยกัมพูชา ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาครอบครัวของผอ.อ้อยก็ต้องเดินทางไปที่ศาลเพื่อพยายามที่จะต่อสู้ในชั้นศาลวันนี้ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นก็คือสั่งให้ประหารชีวิต แต่จำเลยไม่ยอมรับสารภาพนะคะ และเตรียมที่จะเดินหน้าเข้าสู่ศาลฎีกา และอาจจะขอลดหย่อนโทษค่ะ ซึ่งตรงนี้ครอบครัวก็พยายามที่จะร้องเรียนเพื่อขอความเป็นธรรมด้วย ติดตามรายงานจากคุณพจนีใสกระจ่างค่ะ
บ้านสองชั้นขนาดใหญ่ในหมู่บ้านซัมเมง ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ คือสมบัติชิ้นสุดท้ายที่นางสาวจุฑาภรณ์อุ่นอ่อน หรือผอ.อ้อย ผู้อำนวยการกองการศึกษาอบต.ชำ สร้างให้กับครอบครัวแต่ยังไม่แล้วเสร็จ หลังเธอถูกร้อยเอกสุภชัยพาโสหรือผู้กองเน่ง อดีตทหารสังกัดกรมทหารราบที่ หก จังหวัดอุบลราชธานีฆาตกรรม และนำศพไปทิ้งในป่าชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อสามปีก่อน กว่าสามปีที่นางแหลมอุ่นอ่อนมารดาของผอ.อ้อยและครอบครัวต้องเดินทางไปขึ้นศาลเพื่อต่อสู้คดี ความทุกข์ใจที่สูญเสียเสาหลักของครอบครัวแม้จะเบาบางลง หลังศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นคือประหารชีวิตจำเลย และแก้ไขในส่วนคดีแพ่งให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายให้กับครอบครัวจากเดิม สองล้านเจ็ดแสน บาทเป็น สามล้านห้าแสน บาทแต่ผู้ต้องหาเตรียมยื่นฎีกาเพื่อขอลดโทษทำให้ครอบครัวกังวลว่าจำเลยจะไม่ได้รับโทษสูงสุด
เอออยากให้คดีสิ้นสุดเร็วอืม อืมคดีสิ้นสุดก็อยากให้ เพิ่นประหาร อืมที่ในใจน่ะนะ ไปประหารจังจะจบอืมยายจังจะจะบ่ได้กังวล เพราะมันเป็นคนสร้างให้ยายเป็นทุกข์ เป็นทุกข์เป็นยาย มันเป็นคนสร้างแต่ยายเป็นคนลำบาก ลำบากเบิดยายลำบากทุกอย่างลำบากหลาย หลายเท่า ที่ลูกบ่มี
พฤติกรรมของจำเลยที่โหดร้ายและเป็นคดีอุกฉกรรจ์ประกอบกับจำเลยไม่ยอมรับสารภาพแต่ให้การเจือสมหรือมีความสอดคล้องกับพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนทำให้คำพิพากษาทั้งสองศาลคือศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ตัดสินประหารชีวิตจำเลยซึ่งขณะนี้ผู้กองเน่งถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำกลางบางขวางกรุงเทพมหานครส่วนทีมทนายฝ่ายโจทก์อยู่ระหว่างการเตรียมต่อสู้คดีในชั้นศาลฎีกา
อันดับแรกเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบทั้งจากภาคสามแล้วก็ภาคสี่บางส่วนแล้วก็กองปราบ นะครับแล้วก็ท่านอัยการโดยเฉพาะท่านศักดาคล้ายร่มไทรอดีตอัยการจังหวัดกันทรลักษ์นะครับที่ท่านให้ ทำคดีอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็จริงจังนะครับ ตามพยานหลักฐานที่มีอยู่นะครับในส่วนการเตรียมตัวก็ ก็คงต้องดู หลักฐานของทางจำเลยว่าเขาจะฎีกามาประเด็นไหนอีก
คดีฆาตกรรมผอ.กองการศึกษาอบต.ชำได้รับความสนใจเพราะผู้ก่อเหตุเป็นทหารยศร้อยเอกประกอบกับคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานพนักงานสอบสวนต้องใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเช่นการใช้สัญญาณโทรศัพท์ที่พบว่าผู้ตายอยู่กับจำเลยห่างจากจุดพบศพเพียงสามกิโลเมตรรวมถึงการตรวจสอบเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงไปยังจำเลยเพียงคนเดียวส่วนสาเหตุในการฆาตกรรมคือปัญหาหนี้สินที่จำเลยยืมเงินผู้ตายไปกว่า หกแสน บาทแต่ไม่ส่งคืนก่อนผู้ตายจะพยายามติดตามทวงหนี้และถูกฆาตกรรมพจนี ใสกระจ่าง ThaiPBS รายงาน